สวัสดีท่านผู้ชมครับ ปั่นนากันวันนี้30กว่าไร่เบาๆ เป็น L50 2คันนะครับซ้ายมือเรานะครับ ส่วนขวามือนี่เป็น L47 นะครับ อาจารย์โก้เราเองครับจมเตรียมเนี่ย230นะครับต่อไร่ เพลินๆไปวันนี้ รู้สึกว่าจะแข็งนะ เพราะว่าฟางจุดไม่ได้ ก็เราเคยมาวิ่งกันนาอยู่นะครับพื้นนี้ นี่อยู่ใกล้โรงเรียนสาหลวงนี่นะครับพิจิตรนะครับ เข้าแก๊งใหม่ครับ ต้อนรับเด็กเข้าแก๊งใหม่ครับ น้องเอน้องเอ ตอนนี้ผมลงมาข้างล่างนะครับโอ้โห อย่างแข็งครับอย่างแข็ง นี่ท่อค่ายเดียวกันด้วย เป็นของเล่นใหม่แล้วครับเทอร์โบใหม่ครับเอ นี่อาจารย์โกะเราไม่ยอมลงท่อสักทีเลย เพลินๆแล้วครับ ปั่นง่ายครับ ไม่ลม อ้าวจอดทำไมนะสงสัยเจอปลามั้ง นี่นะครับเทอร์โบใหม่นะครับ แหมขยัน หาของใหม่ๆมาอยู่เรื่อยนะครับ full option เนี่ย เดี๋ยวปั่นนาไว้ที่หลังหาปลาก่อนนะครับ หากับแก้มตอนเย็นครับ เป็นหม้อกรองอากาศนะครับ เดี๋ยวเอาไปปั่นนะครับจะกินปลาโอ้ อะไรกันนี่ ดูที่จะเจอไหม นั่นมารยาทดีด้วยปั่นตาเปิดไฟเลี้ยวปะโถ โอ้รู้สึกว่านาผืนนี้ปลาจะเยอะนะครับ ได้แล้วเดี๋ยวเอาไปปล่อยครับเอาไปปล่อย ไปปล่อยเย็นนี้ ข้ามกระทงใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ปั่นหาปลานะครับปั่นหาปลา เมื่อกี้มันเลยไปครับไม่เจอ เอาปั่นซ้ำเผื่อได้ กับข้าวมื้อเย็นครับ น้ำมันเยอะครับปลามันหนีได้ ได้กับแก้มกับข้าวว่ากันไป ก็ต้องเดินช้าหน่อยนะครับท่านผู้ชม ดินมันแข็ง ก็ปั่นในโล3นะครับแต่ เดินช้ากว่าปกติครับ ฟางมันหนุนด้วยแล้วก็แข็งด้วย เปิดไฟไว้ทำไม มองไม่เห็นทางครับเปิดไฟไว้ไฟ ดับแล้วดับแล้ว นี่น้องใหม่ครับน้องใหม่เข้าแก๊งแล้ว ฮะ โอ้โหฟางครับฟางล้วนๆครับ โอ้โหฟางล้วนๆครับ คนย่ำร้องแน่ อ้าวด้านนี้ไม่มีน้ำเลย ไปตามสภาพ ก็ยังเหลืออีก2กระทงนะครับ ทางชายห้างหน้าเรานะครับ อ๋อถึงว่าทำไมมีปลาด้านซ้ายมือเราเป็นรางนะครับ โอ้ปลาชุมมาก อาจารย์โตยังไม่เสร็จนะครับ ไม่รู้เป็นไร นาผืนนี้เนี่ยสองคนผัวเมียเขาแปลกๆนะครับ เขาแบ่งอาณาเขตกันทำมา บางทีก็แบ่งกันเป็นงวดแปลกดีเหมือนกัน อย่าดับนะ ไปโล่งๆไป ปกตินี่ผมว่านี่ไม่จำเป็นต้องมาถอยหลังก็ได้นะวนเลยก็ได้ครับ บางเจ้าเขาวนเลย มันไม่มีผล เสียอะไรมากมายนะครับผมว่านะ ก็ผมไปนำเสนอหลายเจ้าเขาไม่ถอยหน้าถอยหลังนะเขาก็ วนเลย บางคนก็เก็บตรงเหลี่ยมตรงมุมนี่นะครับเนี่ยตรงมุมนี่นะครับก็ แล้วรอบหลังมาก็วนเลย ก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันเนาะ ขอให้ปั่นให้เสร็จรุ่งเรื่องไปก็พอละ เสร็จแล้วรับตังค์กลับบ้านเรา นี่ฟางหนุนไปปั่นนะครับ ไม่อยากจะเข้าถึงดินเลย ไถก็ไม่ได้ไถก็หนุนผานอีก โอ้โห นั่นแหละครับฟางมัน ดีดขึ้นมาตามใบปั่นนะครับโอ้โหทีนี้ละ ทีมย่ำร้อง ย่องแล้วครับต้องใส่เจอปลา น่านหักไม้แล้ว งานปั่นหาปลาก่อน อ้าวถอยหลังมาใหม่ครับเอาให้เจอครับเอาให้ได้ ไม่เน้นปั่นครับเน้นปลาครับเน้นปลา โอ้อ้วนตุ๊บเลยได้ตัวแล้วอ้วนตุ๊บเลย อ้าวต่อครับต่อยังไม่เสร็จ น่าจะเจออีกหลายตัวนะครับ ลองที่จะเจอไหม เยอะจริงครับเยอะจริง นอน เอได้อีกแล้ว เอาไว้เดี๋ยวไม่เสร็จมัวแต่จับสปาเนี่ย เอาครับลุยต่อ แม่ทำเป็นล้อเล่นน้ำไม่หล่มสักหน่อย อ้าวไม่เน้นปั่นแล้วครับเน้นจับปลาอย่างเดียวครับ โอ้ปลาเยอะจริงครับ นั่นวนกลับมาไม่ใช่ว่าปั่นไม่เข้านะครับปั่นมาหาปลานะครับ อ๋อลงแล้วเอลงแล้ว ได้ไปอีกตัวแล้ว โอ้โหเจอแทบทุกรอบเลยครับ ปลาชุมมาก ไม่เน้นปั่นครับเน้นหาปลา เราก็เอาไว้ที่นี้แล้วกัน ให้เขาปั่นหาปลากันไป พบใหม่โอกาสหน้านะครับขอบคุณทุกท่านนะครับติดตามสวัสดีครับ